พระปตาจาราเถรีเป็นภิกษุณีรูปเดียวในศาสนานี้ที่มีความทุกข์มากที่สุด แต่ในที่สุดท่านก็ได้พบลาภอันประเสริฐ เรื่องในอดีตชาติมีเพียงเล็กน้อยดังนี้ ครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตระ นางเกิดในเรือนครอบครัวในกรุงหังสาวดี รู้เดียงสาแล้ว วันหนึ่งไปฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา เห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุณีรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศของภิกษุณี ผู้ทรงพระวินัย นางได้กระทำกุศลให้ยิ่งยวดขึ้นไป แล้วปรารถนาตำแหน่งนั้นบ้าง นางกระทำกุศลจนตลอดชีวิต แล้วเวียนว่ายอยู่ในเทวดาและมนุษย์ ในครั้งศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า นางได้ถือปฏิสนธิในพระราชมณเฑียรของพระเจ้ากาสี พระนามว่ากิกิ เป็นพระธิดาองค์หนึ่งในบรรดาพระพี่น้องนางเจ็ดองค์ ทรงประพฤติโกมารีพรหมจรรย์มาตลอดสองหมื่นปี ทรงสร้างบริเวณถวายพระภิกษุสงฆ์ นางจุติจากภพนั้นแล้วได้บังเกิดในเทวโลก ได้เสวยสมบัติอยู่พุทธันดรหนึ่ง ในพุทธุปาทกาลนี้ได้บังเกิดในครอบครัวเศรษฐี พอโตเป็นสาวแล้วได้ทำความสนิทเสน่หากับคนงานคนหนึ่งในเรือนของตน บิดามารดาได้กำหนดวันที่จะมอบธิดาของตนให้แก่ชายหนุ่มซึ่งมีฐานะเสมอกัน นางรู้เรื่องนั้นแล้ว ก็ได้นัดกับชายคนรักเก็บข้าวของหลบหนีไปอยู่ด้วยกันที่ป่าแห่งหนึ่ง
เมื่ออยู่ด้วยกันไม่นาน นางก็ตั้งครรภ์ ครั้งตั้งครรภ์แก่ ใกล้คลอด นางก็คิดถึงบ้านเพราะที่ป่าดงนี้ไม่มีใครพอจะช่วยได้เลย จึงพูดกับสามีว่า นายจ๋า ประโยชน์อะไรที่จะมาอยู่ในที่นี้อย่างคนอนาถา ฉันจะกลับไปเรือนของครอบครัวละ ฝ่ายสามีก็ไม่อยากไป เกรงว่าจะถูกทำโทษ จึงพูดผัดเพี้ยนว่า วันนี้อย่าไป พรุ่งนี้ค่อยไปต่อเถอะ นางคิดว่าสามีคงไม่กล้าพานางไป พอสามีออกไปทำงานนอกบ้านแล้ว นางก็ได้เก็บเข้าของไว้ในเรือน แล้วสั่งบ้านใกล้เคียงว่า นางกลับไปบ้านเก่าของพ่อแม่ แล้วนางก็ออกเดินทางมาคนเดียว มุ่งหน้าไปสู่บ้านของพ่อแม่ ฝ่ายสามีก็ตามมาทันในกลางป่าเป็นเวลาใกล้ค่ำ พอดีในขณะนั้น ลมกัมมัชวาตเกิดปั่นป่วน มีอาการว่าจะคลอดบุตร เมฆฝนอันมิใช่ฤดูกาลลงมาหาใหญ่ ท้องฟ้ามีหยาดฝนตกลงมาไม่ขาดสาย เสียงฟ้าคำราม ฟ้าแลบแปลบปลาบไปรอบๆ นางจึงพูดกับสามีว่า นายจ๋าช่วยสร้างที่กำบังฝนให้หน่อยสิจ๊ะ
ฝ่ายสามีก็รีบสำรวจดูที่โน่นที่นี่ ทราบว่าที่พุ่มไม้แห่งหนึ่งมีหญ้าปกคลุมอยู่ จึงไปที่นั้นประสงค์จะตัดท่อนไม้ที่พุ่มไม้นั้นด้วยมีดที่ถืออยู่ในมือ จึงตัดไม้ซึ่งอยู่ที่พุ่มไม้นั้นท้ายจอมปลวกที่หญ้าปกคลุม ในทันใดนั้นเอง งูพิษร้ายตัวหนึ่งก็เลื้อยออกมาจากจอมปลวก แล้วกัดสามีล้มลงตายอยู่ในที่นั้นเอง ฝ่ายนางได้รอสามีอยู่ ฝนก็เปียกทั้งตัว ครรภ์ก็ปวดใกล้คลอด มองหาสามีจนมืดค่ำแล้วก็คลอดบุตร นางต้องโอบลูกน้อยทั้งสอง ซึ่งทนฝนและลมไม่ไหว ร้องจ้าไว้กับอก สองเท้าและสองมือ คร่อมลูกน้อยทั้งสองไว้ตลอดคืน แสนจะทรมาน พอราตรีผ่านไปสว่างแล้ว เอาลูกที่คลอดใหม่ คล้ายชิ้นเนื้อ นอนบนผ้าเบาะเก่าๆ โอบด้วยมือกกด้วยอก และพูดกับลูกคนโตว่า มานี่ลูก พ่อเจ้าไปทางนี้ แล้วพาลูกไปหาสามี พบว่าสามีนอนตายอยู่ใกล้ๆจอมปลวก จึงร้องไห้คร่ำครวญว่า เพราะตัวเราทีเดียว สามีเราจึงตาย เมื่อหาเศษไม้มารวมกันเผาศพสามีแล้ว ก็ออกเดินทางต่อไป ในระหว่างทางก็ถึงแม่น้ำ จะต้องข้ามแม่น้ำนั้นไป แม่น้ำนั่นลึกประมาณแค่อก แต่ก็ไหลเชี่ยวมาก เพราะฝนตกหนักมาทั้งคืน จึงจำเป็นจะต้องเอาลูกข้ามแม่น้ำไปทีละคน เพราะร่างกายอ่อนแอเนื่องจากการคลอดบุตร จึงบอกให้ลูกคนโตรออยู่ที่ฝั่งนี้ แล้วนางก็อุ้มลูกคนเล็กข้ามแม่น้ำไปวางไว้ที่ริมฝั่งข้างโน้น ครั้นแล้วก็จะกลับมารับลูกคนโต
พอนางข้ามมาถึงกลางแม่น้ำในขณะนั้นก็มีเหยี่ยวดวหนึ่งบินผ่านมา พอเห็นเด็กทารกที่ริมฝั่ง ก็เข้าใจว่าเป็นชิ้นเนื้อจึงโผบินลงมาจากอากาศนางเห็นเหยี่ยวนั้นจึงยกสองมือขึ้นไล่ร้องเสียงดังว่าสุสุสุ ฝ่ายเหยี่ยวก็ไม่สนใจอาการไล่ของนางเพราะอยู่ไกลมาก จึงเฉี่ยวเอาเด็กน้อยบินขึ้นอากาศไป ฝ่ายลูกคนโตได้ยินเสียงแม่ร้องก็เข้าใจว่าแม่เรียกตัวจึงกระโดดลงน้ำโดยเร็ว กระแสน้ำเชี่ยวจึงพัดลูกคนโตจมน้ำไป นางเสียใจร้องไห้คร่ำครวญว่าลูกเราคนหนึ่งถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไปอีกคนหนึ่งถูกกระแสน้ำพัดไปสามีของเราก็ตายที่กลางป่า นางเดินไปร้องไห้ไปบนไปพบชายคนหนึ่งจึงถามว่าพ่อท่านเป็นชาวเมืองไหนจ๊ะ ชายผู้นั้นตอบว่าเป็นชาวเมืองสาวัตถีจ้ะแม่คุณ
นางได้ถามถึงตระกูลเศรษฐีอันเป็นพ่อแม่ของนางว่า พ่อท่านรู้จักเศรษฐีชื่อนั้นหรือไม่ ชายเดินทางตอบว่ารู้จักดีจ้ะแม่คุณแต่อย่าถามข้าเลยไปถามคนอื่นเถอะจ้ะ นางจึงได้ถามอีกว่าคนอื่นฉันไม่ต้องการดอกจ้ะจะขอถามพ่อท่านนี่แหละขอจงช่วยบอกฉันด้วยเถอะจ้ะ ชายนั้นจึงได้ตอบว่า แม่คุณเอ๋ยโปรดไม่ให้บอกไม่ได้หรือวันนี้แม่นางก็เห็นอยู่ว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน นางได้ตอบชายนั้นว่าเห็นอยู่จ้ะพ่อท่านฝนนั้นตกตลอดคืนยันรุ่งสำหรับเรื่องส่วนตัวฉันจะเล่าภายหลังขอพ่อท่านโปรดเล่าเรื่องของเศรษฐีและภรรยาให้ฉันฟังก่อนเถอะ
ชายนั้นจึงเล่าว่า แม่คุณเอ๋ย เมื่อคืนนี้เรือนของเศรษฐีถูกฝนและพายุหนัก เรือนพังทับเศรษฐีภรรยาและบุตรชายเศรษฐีทั้งสามคนตาย ขณะนี้กำลังถูกเผาอยู่ที่เชิงตะกอนเดียวกันควันไฟยังเห็นอยู่ข้างหน้านู่นเนี่ยจ้ะ เล่าพลางก็ชี้มือให้ดูควันไฟข้างหน้า บัดนั่นเองนางก็หมดสติล้มฟุบลง พอรู้สึกตัวนางก็จำไม่ได้ว่าตนได้ปราศจากผ้านุ่งห่ม เพราะเป็นบ้าและความโศกเศร้า จึงเดินวนเวียนเพ้อรำพันว่า สามีเราก็ตายที่กลางป่าลูกทั้งสองก็ตาย บิดามารดาและพี่ชายก็ถูกเผาที่เชิงตะกอนเดียวกัน นับแต่นั้นมานางก็มีชื่อว่าปตาจาราเพราะมีอาจาระตกไป เป็นผู้เปลือยกายเที่ยวไปอยู่ คนทั้งหลายเห็นนางบางพวกก็โยนขยะลงบนศีรษะ บางพวกก็โปรยฝุ่นใส่ บางพวกก็ขับไล่ว่าอีบ้าไปให้พ้น บางพวกก็ขว้างด้วยท่อนไม้ด้วยก้อนดิน ขณะนั้นนางปตาจาราได้เดินเปะปะบ่ายหน้าไปทางพระเชตวันวิหารซึ่งในขณะนั้นพระศาสดากำลังทรงแสดงธรรมในท่ามกลางพุทธบริษัทหมู่ใหญ่อยู่ มหาชนเห็นนางแล้วพากันห้ามว่าอย่าให้นางเข้ามา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสำรวจดูความแก่กล้าแห่งญาณจึงตรัสว่า อย่าห้ามนางเลย เมื่อนางถึงที่ไม่ไกลจึงตรัสว่า แม่นางจงกลับได้สติเถิด ในทันใดนั้นเองนางก็กลับได้สติเพราะพุทธานุภาพ รู้ตัวว่าผ้าที่นุ่งอยู่หลุดหมดแล้ว เกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาจึงนั่งคุกเข่าลง ชายคู่หนึ่งจึงโยนผ้าห่มให้ นางนุ่งผ้าห่มนั้นแล้วก็เข้าเฝ้าพระศาสดา นางกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอทรงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์ด้วย สามีก็ได้ตายที่กลางป่า ลูกคนเล็กถูกเหยี่ยวเฉียวไป ลูกคนโตถูกน้ำพัดไป บิดามารดาและพี่ชายก็ถูกเรือนล้มทับตาย เขาเผาที่เชิงตะกอนเดียวกัน นางกราบทูลด้วยความโศกเศร้า น้ำตานองหน้า พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนปตาจารา เจ้าอย่าคิดมากไปเลย เจ้ามาหาเราซึ่งสามารถจะเป็นที่พึ่งของเจ้าได้ ก็บัดนี้เจ้าหลั่งน้ำตา เพราะความตายของลูกและญาติเป็นเหตุฉันใด ในสังสารวัฏที่มีเงื่อนต้น เงื่อนปลายตามไปไม่รู้แล้ว ก็ฉันนั้น น้ำตาที่เธอหลั่ง เพราะความตายของลูกเป็นต้นนั้น ยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก เมื่อพระศาสดาบรรยายธรรมกถาเรื่องสังสารวัฏที่หาเงื่อนต้นและเงื่อนปลายไม่สิ้นอยู่ ความโศกเศร้าของนางก็บรรเทาลง จึงทรงแสดงธรรมกถาต่อว่า ดูก่อนปตาจารา ขึ้นชื่อว่าปิยชน มีบุตรเป็นต้น ก็ไม่อาจจะช่วย จะซ่อนเร้น หรือเป็นที่พึ่งของคนที่ไปปรโลกได้ ปิยชนเหล่านั้นแม้มีอยู่ก็ชื่อว่าไม่ เพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงชำระศีลของตนแล้ว ทำทางที่จะไปพระนิพพานให้สำเร็จ ดังนี้ จบพระธรรมเทศนา นางปตาจารา ก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ทูลขอบรรพชากับพระศาสดา พระศาสดาทรงนำนางไปสำนักภิกขุณีให้บรรพชา นางได้อุปสมบทแล้วไม่นาน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์